นี่มันเริ่ม ครับ มันจะมีสองฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นยี่สิบสี่ ฝั่งนู้นจะเป็นสามสิบสี่ปี อย่างอันนี้มันเป็นโรค
ฝั่งนี้เดิมใช่ไหม ต้นเดิม
เป็นเป็นมาแล้วก็ฟื้นแล้วก็เป็นอีก
อืม
อย่างเมื่อไอ้เมื่อคืนสองคืนก็ตกหนักก็เหมือนจะเป็นหลายต้นเลย
อืม
ผมปีนขึ้นไปมันจะมีเมือก
สูงสุดนี่คืออายุยี่สิบสี่ปีใช่ไหม
ตามกิ่งตาม ก้าน
อืม
ครับใช่ครับยี่สิบสี่ปี
อันนี้ก็เอาสีอะคริลิกมาทาเหมือนกัน
เป็นสีสีน้ำธรรมดาใช่
สีน้ำเหรออ๋อ
สีน้ำ
เอาบางแปลงก็ทาอะคริลิกเนาะ
รองพื้น
อันนี้เอาสีน้ำมาทา
สีอะคริลิกแพง <laughs> ก็สะดวกอันไหนก็เอาอันนั้นครับ
<laughs> อ๋อ โอเค
อันนี้เป็นสีเหลือๆสีชมพูมันเหลือก็เอามาใส่
อ่าอ่า อ่าต้นหนึ่งนี่จะมีกี่ผล
ต้นหนึ่ง
สูงสุด
มันก็อย่างต้นใหญ่เนี่ยมันจะเป็นห้าสิบหกสิบผลก็ถึง
โอ
ถ้าต้นต้นฝั่งนู้นก็จะประมาณสามสิบผล
้ อืม อืม อืม
อันนี้ก็ตัดไปแล้วรอบนึง
อืม
ฝั่งนี้
อันนี้อายุกี่ประมาณกี่ปีคะเนี่ย
ยี่ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ปีคืออายุ
ตอนแรกมันสูงกว่านี้ก็ตัดยอดไปแล้ว
อ๋อ
ครับ
นี่ก็น่าจะสิบเมตรกว่าสิบกว่าเมตร
มันจัดการไม่ได้
คือมันลำมันจัดการลำบากใช่ไหมคะ
ครับ การเก็บการดูแล
โรคสำ โรคสำคัญก็คือไฟท็อป
ไฟท็อปแล้วก็พีเทียมที่เจอเยอะ
อืม อืม
ส่วนรากเน่าโคนเน่าถ้าเป็นนี่ก็จะใบเหลืองแล้วก็ร่วงเลย
อ่า
เจออีกทีก็คือเป็นหนักแล้ว
อืม ก็คือต้องปล่อยออกอืมแล้วเราส่วนใหญ่เราแก้ยังไง
ไม่ทัน
หรือเราป้องกันไหม
ผมเพิ่งมาทำได้เจ็ดเดือนไงแต่ส่วนใหญ่พ่อเขาดูพ่อเขาก็จะปล่อย แล้วก็เอาพวกเอ่อถ้าหนักก็จะมีเมทาเล็กซิลโรย
อืม อ่าอ่า
เอ่อเป็นแมนโคเซปบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใส่
อืม ไม่ค่อยอยู่ ไม่
ไม่ค่อยอยู่ใช่
ไม่ค่อยอยู่หรอก อืม
แต่ถ้าเป็นแล้วมันก็จะมันก็จะดื้อยาจะใส่บ่อย
ใช่ อืมอืมเป็นโรคสำคัญของทุเรียนเลยเนาะโอ้ต้นนั้น
ครับที่มีบ่อย
สูงมากเลยแล้วสูงๆอย่างนั้นเราขึ้นไปทำดูแลเขายังไงอะตัดแต่งอะไร <chuckles>
แล้วเป็น บันไดครับบันไดแปดเมตรที่เหลือก็ถ้าเก็บไม่ถึงก็ปล่อยเขาร่วงมั่งแล้วก็กรรไกรยาวๆ
โอ้ เหรอคะ
ดูสีลูกว่ามันน่าจะได้ก็ตัดลงมาเลย
อืม อ๋อไม่ได้นับอายุดอกหลังดอกนับด้วย
ใช่นับนับอายุด้วย
แล้วก็ไปไป
ใช่ ค่อยค่อยตัด
ไปไป แต่ต้องไปแต่ไม่ได้ไปเคาะไปอะไรนะ
ไม่ได้เคาะ
อ๋อ
คือนับอายุแล้วก็ดูสีของเปลือกมันน่ะ
อืม ดูสีเปลือก
ของขั้วมัน
ดูยังไงอะ
ดูขั้วมัน ถ้าขั้วมันขาว แล้วก็น่าจะแข็งเนี่ย
อ่า
มันจะสักๆเนี่ยก็ตัดลงมาเลย
อ่า อืม
ครับ
ตอนนี้เราคือเราสังเกตเป็นแล้วเนาะ
ครับ
ไม่ได้ส่งทุเรียนอ่อนออกเนาะ
ไม่มีครับขายแต่อยู่ที่นี่
อ่าอันนี้อันนี้ร่วงเหรอ
อันนี้มันไม่สมบูรณ์แล้วมันร่วง
อ่า
สลัดทิ้งใช่ไหม
สลัดทิ้ง
อืม อันนี้คือยังยังยังน่าจะ
ต้องต้องอีกสองเดือนสามเดือนน่ะกว่าจะได้กิน
อ่า ข้างในนี่ต้องเดี๋ยวถ้าอย่างนี้เราไปทำอะไร
ทิ้ง
เราไม่เอาไปอะไรนะทำทุเรียนทอดได้ไหมเนื้อเนื้อไม่มี
เขา ไม่ได้ครับ ถ้าทอดมันต้องหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปถึงจะอร่อยตอนทอด
ต้อง อืมอืม แล้วนอกจากนั้นก็ไปเข้าเตาเผาที่ว่าทำเป็นผลๆออกมาฐานถ่านใช่ไหมถ่าน charcoal เนอะอืมอืม
อ๋อเป็นถ่านใช่ครับ ไบโอชา
biochar อืมอืม โอ้ต้นนี้ลูกเยอะมากเลยเนาะอืม
ครับ
รุ่นเดิม รุ่นเก่า
อายุสูงสุดยี่สิบสี่ปีก็แสดงว่าปลูกตั้งแต่ปีไหนนี่สองพันห้าร้อยเท่าไหร่อะลุงเด
สี่สิบกว่า
สี่สิบกว่าอืม
สี่สิบสอง
อืม สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองเนาะอืมแล้ว
สี่สิบเอ็ดนะ
ปีสองพัน
แล้วมีทุเรียนทั้งหมดกี่ต้นคะที่เขาแจ้งไปมันสอง
มี มีสองแปลง
อืม
มันมียี่สิบไร่ก็
ยี่สิบไร่
ประมาณห้าร้อยต้น
ห้าร้อยต้นอันนี้ได้ผลผลิตหรือยัง
ครับ ได้ผลผลิตอยู่ที่สองร้อยต้น
สองร้อยต้นอ่า
ครับ อีกสามร้อยต้นเนี่ยยังไม่ให้ผล
อืมแล้วอีกแปลงหนึ่ง
อีกแปลงนึงอยู่ด้านนู้นครับ
อายุกี่ปีคะ
อายุประมาณสิบสามปีครับ
ได้ผลผลิตหรือยัง
ได้แล้วบางต้นครับ
อ่าประมาณมีกี่ต้นคะอีกแปลงหนึ่ง
เอ่อ ฝั่งนี้น่าจะมี
ที่ว่าอันนี้ห้าร้อยต้น
ประมาณ อ่า ฝั่งนี้ที่มันให้ผลผลิตเนี่ยจะประมาณ
ให้ผลผลิตประมาณสองร้อยอืมฝั่งฝั่งโน้นกี่ต้น
ประมาณ ประมาณฝั่งละร้อยอะครับเพราะว่าทั้งหมดมันทั้งสองฝั่งมันคือยี่สิบไร่ห้าร้อยต้น
อ่าฝั่งละร้อย ยี่สิบไร่ห้าร้อยต้น
ครับ
ก็ได้ประมาณสักสองร้อยกว่า
บ้านมันสองร้อยกว่าต้นที่มันได้ผลผลิต
ต้นอ่า อ่า
ครึ่งต่อครึ่ง
ครึ่งต่อครึ่งอืม
อ่าประมาณนั้นครับ
ประมาณครึ่งต่อครึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เดี๋ยวพาเราไปดูหน่อยว่าคนที่คนที่ทำเดิมก็คือพ่อเนาะแกเป็นคนทำนี่
พ่อครับ เดี๋ยวแก
นี่ความสูงร้อย
พาแขกเดินอยู่ข้างในนี่แหละครับ เดี๋ยวอาจจะเจอ
ร้อยสี่สิบเอ็ด
ค่อยถามแกอีกทีครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดเมตรเองนะคะเพราะว่าไม่ถึงเจ็ดร้อยนะ
ครับ ครับ ส่วนที่นี่เวลาเวลาเขามาเที่ยวเขาก็จะพาเขาเดินดูเขาก็บอก
หกร้อย หกร้อยสี่สิบเมตร อ๋อมันจะมีท่องเที่ยวเชิง
ครับ
เกษตรด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
คือรับกรุ๊ปยังไงคะรับผ่านทางไหนคะ
ก็
สวนเทพยินดี
ส่วนใหญ่เขาก็จะดูผ่านข่าวมั่งแล้วก็
อืมอืม
เป็นแบบบอกต่อกันเขาก็พากันมา
อืมแล้วเปิดนานยังคะเปิดเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรนี่
น่าจะประมาณห้าหกปี
ห้าหกปีเนาะแต่เพิ่งขอใบรับรองปีนี้
ใช่ครับเพิ่งขอ
ครั้งแรกเนาะเราเพิ่งเราเพิ่งเห็นสวนเอานำเข้าไปนำเสนอครั้งแรกเนาะสวนเทพยินดีนี่
ครั้งแรก ครับ
แล้วถั่วเอ้ย <laughs> ถั่ว <laughs> มีพันธุ์อะไรบ้างคะ
ที่นี่มันจะมีประมาณเจ็ดแปดพัน
พูดถึงถั่วลิสง
มีหมอนทอง
หมอนทอง
กระดุม
กระดุม
ชะนี
ชะนี
ก้านยาว
ก้านยาว
หลงลับแล
อ่า
เอ่อ พวงมณี
พวงมณี
แล้วก็กระจิบ
เออกระจิบก็มีโอ้
ครับ แล้วก็เป็นเอ่อมูซันคิง
อ่ามูลันคิงโอ้เยอะนะ
ครับ ครับ
แต่ที่ให้ผลผลิตตอนนี้คือมีพันธุ์ไหนบ้างหรือเฉพาะหมอน
เอ่อมีหมอนมีก้านยาว มีชะนี
อ่า
มีเอาที่พูดมาให้หมดแล้วครับเหลือเหลือ
กระจิบนี่ยังมีผลผลิตไหมกระจิบตอนเนี้ย
มีมีมีอยู่
มีพาไปดูต้นหน่อยได้ไหม
แล้วก็มีไอ้มูซันคิงที่ยังไม่ให้พันเดียวผลผลิต
มัน อ่าอ่า อ่าอ๋อที่เหลือเจ็ดแปดพันนั้นให้ผลผลิตแล้ว
ครับ ไอ้พวก
เอาค่ะไปดูความแตกต่างหน่อยว่าเออแต่ละพันธุ์ยังไงเออ
อ๋อครับ อย่างอันนี้ก้านยาวครับ
โอเค อ่านี่ก้านยาวต้นนี้นะก้านยาวนะ
ครับ
เอออันไหนอันอันที่เป็นโรคเยอะนี่ไม่ใช่พันธุ์ไหนที่อ่อนแอที่สุด
เก็บไปหมดแล้ว พันธุ์อ่อนแอที่สุด สังเกตน่าจะเป็นก้านยาวนี่แหละครับ
ก้านยาวอ๋อ
มันจะมีปัญหาบ่อย
อ๋อต้นแต่ของเราปริมาณพันธุ์ที่พูดมาหลายๆพันธุ์นี่พันธุ์ไหนเยอะที่สุด
หมอนทองครับ
หมอนทองเยอะสุดเนาะ
หมอนทองเป็นหลัก
อืมหมอนทองเป็นหลักอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูพันธุ์อื่นบ้างนะ เมื่อกี้ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็น่าจะเป็นหมอนทองนะเดี๋ยวจะไปดู
ใช่ครับข้างหน้าเป็นหมอนทองหมดเลย
ค่ะเดี๋ยวจะไปดูชะนีหลงลินแล้วก็ พันธุ์อื่นเนาะมันมีหลายมูแซนคิงมีหลายพันธุ์
ชะนีชะนีจะมีปัญหาเรื่องเพลี้ยกิน
อ่า
แล้วผลมันจะแตกตรงหนาม
อ่าแล้วแล้วเราแก้ยังไง
ยังไม่ได้แก้
อ่า
เพราะว่าพอมันเป็นผลแล้วเราไม่ได้ใช้ยาเลย
อ่า
ครับ
อืมแต่ไม่มีตัวอย่างให้ดูใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมีน่าจะมี
อืมโหต้นนั้นก็น่าจะเป็น หมอนเนาะ เขามีหลายพันธุ์นะ มีหลายพันธุ์ นี่ดูดูลักษณะดูเขาลากลากเห็นไหม รากเขาชอบขึ้นมาอยู่ข้างบน มันรากมันแบบฟูฟูรากมันแบบตื้นๆฟูฟูๆอ่ะเรียน
ไอ้นี่จะเป็นพันหลงลับแลแต่ว่าเดี๋ยว
ยังไม่ออกใช่ไหมคะ
มันมีแล้วครับ ตัดไปหมดแล้วมันมีอีกหลายต้นอยู่
อืม
หลงลับแล
เอาดูซิลุงเลดูออกไหมว่าพันธุ์ไหนเป็นหลงลับแล
ดูไม่ออกเลยครับ
ฮะ
ดูไม่ออกเลย
<laughs> ลุงไม่ออกเลย
หลงลับแลกิ่งมันจะ
กิ่งจะเป็นไงอ่ะ
เลื้อยๆหน่อยยาวๆเลื้อยๆมันจะทิ่มลงข้างล่างไอ้พวกเนี้ย
กิ่งเลื้อยอ่า อ่า
เป็นโน้มโน้มลง
อ่า
เลื้อมโน้ม
มันจะไม่ตั้งขึ้น
อ่า
ครับ
กิ่ง
สี่
ถ้าหมอนทองกิ่งจะชี้
ชี้ขึ้น
ถ้าเป็นถ้าเป็นก้านยาวใบจะดำหนาใหญ่
ใบดำหนาใหญ่
ครับ
อ่า
เอ่อ แล้วก็ต้นจะตรงๆขาวๆ
ต้นจะสีขาวตรง หมอนทองใบจะชี้ขึ้น
อันนี้เป็นท้องช้าง
อ่าอ่า <laughs> ไอ้
ช้างมันเป็นท้อง
หลงลิ้นนี่จะเป็น
มันหักมันหัก กิ่งมันจะหักลง
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูทรงนะทรงต้นนะโรงเรียนนะต้องรู้เรื่องทุเรียนนะต่อไป
<laughs> มันเป็นหลายรุ่นมากต้องตัดทิ้ง
หนูชอบที่เขาเอาไอ้ต้นเนี้ยมาปลูกไว้ในสวนอ่ะดูแบบ เนาะสวยดีอ่ะ มีความหลากหลายดี
ยี่สิบไร่เฉพาะทุเรียน อันนี้เป็นก้านยาวต้นยี่สิบสี่ปี
อ่านี่ก้านยาวยี่สิบสี่ปี
ตอนแรกมีอยู่ประมาณสามสี่ต้นก็ตัดทิ้งไปแล้ว
อ่า
เหลือต้นนี้รอดมาต้น
ถึงเหมาะว่าถ้าให้คนมาเดินท่องเที่ยวได้นะเพราะว่ามันดูมัน
มันก็จะมีปัญหาบ่อย
อันนี้ก้านยาว
สวยดี
ครับ
โอ้ต้นนี้ใหญ่มาก
อันนี้ยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสี่ปีอ๋อ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ดนะคะเนี่ย
มัน สังเกตดูเวลาที่อย่างหมดหน้าฝนอย่างเงี้ยเขาตัดลูกหมดเงี้ย
อืม อืม
มันชอบร่วงใบชอบร่วงหมดเลย แล้วมันก็จะฟื้นใหม่ช่วงใกล้ๆออกดอก ใบเพิ่งจะแตกใหม่ เพราะว่าเรายังจัดการกับเชื้อโรคไม่ได้เลย
ต้นอะไรไม่รู้นี่กินของเขาแล้วนี่
ตอนนี้มีพวกพี่เปิ้ลพวกผอเข้ามาแนะนำให้ใช้ปุ๋ยหมัก อัดอากาศ แล้วก็ใส่ตอนใช้ก็ใส่
<laughs> ปุ๋ยหมักขาดอากาศ
เออ
บอกเธอ
เติมอากาศ
บอกเธอปุ๋ยหมักขาดอากาศ พออ่อนเนี่ยนะ ปุ๋ยหมักเติมอากาศ
ไอ้ตรงนั้นเป็นพวงมณีครับพวงมณี
เราอยากดูนกกระจิบ พัน พวงมณีออกแล้วใช่ไหมคะ
ครับพวงมณีเก็บไปจะหมดแล้วแหละ
ลุงเลนี่ต้นอะไรนะนี่เรา อะไรนะ
เป็นเชอรี่
เจอรี่
เชอรี่
เจอรี่
อืม
จะเป็นคนละพันธุ์กับไอ้
เอาไปแต่ง
มันมีหลายพันธุ์
เอาไปแต่งพวก
อ่า
พวกเค้กพวกขนมเนาะเนี่ยสวยจัง
ครับ
สีสวยสวย
แซ่บบ่
เอาชิมดูสิชิมดู ต้นไหนนะไอ
เนี่ยพวงมณี
ต้นนี้แหละครับพวงมณี
พวงมณีอ่ะเอาลักษณะ
มีเหลืออยู่สองลูก
เอออันนี้นะพวงมณี
อืมอืม มีลูกไหมลุงเลย
มีอยู่สองหน่วย
อ่ามีสองลูก แต่ก้านเขาจะยาวมาก
ประมาณเก้าพันสิบพันได้
อืม
อันนี้มะพร้าวไฟ
มีพันธุ์จันทบุรีหรือยัง
ยัง
อันนี้ถามได้ อันนี้เอาไว้ทำอะไร
ปลูกสวยงาม
ปลูกสวยงาม
แต่ต้น ต้นที่ขายก็มี